คดีนี้ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา มันคือเรื่องราวของความรักความกลัว และความแค้นที่บิดเบี้ยว จนทำให้สองหนุ่มสาวตัดสินใจลงมือฆ่าเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง อย่างโหดเหี้ยมเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ศพ ถูกพบในสภาพเน่าเปื่อย ถูกยัดไว้ในโลงเหล็ก หลักฐานทุกชิ้นในที่เกิดเหตุเล่าถึงนาทีที่ผู้ตายต้องทนทรมาน ทั้งการถูกมัดถูกทุบตี และสุดท้ายถูกเชือกรัดคอจนสิ้นใจ สิ่งที่โหดร้ายที่สุดคือพวกเขายังพยายามต้มศพในหม้อเหล็ก เพื่อทำลายร่องรอย นี่คือคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น บ้านจอมเพชรใต้ อำเภอศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทร์ เรื่องราวที่จะพาคุณเข้าไปสัมผัสทั้งมุมมองของเจ้าหน้าที่ คนร้าย และแม้กระทั่งผู้ตายในวินาทีสุดท้าย และผมรับรองว่า เมื่อคุณได้ฟังเรื่องนี้ จบคุณจะไม่มีวันลืม เพราะมันคือการย้ำเตือนว่า ความรักที่ผิดทาง และความกลัวที่ไร้เหตุผล สามารถเปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นฆาตกรได้ในพริบตา คืนนั้น วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมจำได้ขึ้นใจ มันเป็นคดีที่สะเทือนใจที่สุด คดีหนึ่ง ตั้งแต่ทำงานตำรวจมา มุมมองของเจ้าหน้าที่ตำรวจผมได้รับแจ้งจากฝ่ายปกครองบ้านจอมเพชรใต้ว่า มีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่งอย่างผิดปกติ ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติ แต่เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ แค่เปิดประตูบ้านเข้าไป กลิ่นเน่าเหม็นก็ลอยคลุ้งจนจุกอก ทุกคนต้องใช้ผ้าปิดจมูกแทบไม่ทัน แสงไฟสลัวในห้องนอน เผยให้เห็นโลงเหล็กใบหนึ่งวางอยู่มุมห้อง หัวใจผมเต้นแรงขณะที่เปิดออก ภาพที่เห็นคือศพหญิงสาวร่างเล็ก สภาพเน่าเปื่อย ถูกยัดไว้ในนั้นอย่างโหดเหี้ยม ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การตายธรรมดา แต่เป็นฆาตกรรมอำมหิต ต่อมาเราพบหลักฐานยืนยันว่า ผู้ตายคือนางสาวอัมไพวัน หรือต่อยอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี อาชีพค้าขายจากบ้านดอนดู เขตหาดทรายฟอง เด็กสาวที่ยังมีอนาคตอีกไกล แต่ต้องมาจบชีวิตในห้องอับแคบเช่นนี้ การสืบสวนที่กดดันเรารวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งเศษเชือกผ้าปิดปาก และร่องรอยการต่อสู้ทุกอย่าง บอกชัดว่าเธอถูกทรมานก่อนตาย การสอบสวนชี้ไปที่สองผู้ต้องสงสัย นาย สนวิไล หรือเปาอายุ ยี่สิบเก้า ปี อาชีพรับจ้าง นางสาวพุทธสอน หรือเอสุนันทา อายุ ยี่สิบเก้า ปีสองคนนี้ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังเกิดเหตุ ทำให้เรามั่นใจว่าพวกเขาคือผู้ก่อเหตุ เบาะแสนำไปสู่บ้านกุมคำ แขวงอัตตะ ปือที่นั่นเราสามารถจับกุมทั้งคู่ได้ในวันที่ หก สิงหาคม หลังจากตามล่าหลายวันทั้งกลางวันและกลางคืน